สบายดีสบายดีพี่น้องเบิดสุกูสุคนเด้อมื้อนี้บัวผันมาบ้านพี่สาวเนาะมา
ขอกินข้าวก่อนเลย มันก็พอขึ้นเนาะ
ส่องเมกเนาะ
แป้งนัวแป้งนัว
มาส่องเมก อันนั้น
แป้งนัวมีบ่อยู่หั่น
มาอันนั้นเนาะย้อนหลังร้านเนาะร้าน
พ่ออยู่บ่
เพิ่นได้รับใบปริญญาเนาะ ก็เลย
ได้สลอง
รับแต่วันที่21แม่นบ่ ที่20 หรือ21
ฮับ วันที่11
รับแต่วันที่11เนาะกำลังได้มาย้อนหลังมื้อนี้วันที่ 25พี่น้อง
วันที่ 14วัน
มื้อนี้วันที่25ก็ได้ขึ้นมาเนาะ
ให้กิน
เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันพี่น้องว่าสิเฮ็ดหยังกินแหน่เนาะ
อยู่
เจ้าภาพสบายดีเด้อ
สบายดี
<laughs> พี่สาวนี่ก็พี่สาวกันเจตุ๊ก
มาเด้อมาเด้อกินข้าวรวมกันเด้อ
กำลังสิซอยกำลังซอยหมูเนาะ ซอยสิหมูสิเฮ็ดแบบพันเนาะ แล้วก็ไก่
แต่ว่า
ไก่ก็สิทอด
แม่แม่แม่
แ
เงิน
เรา
ล้วก็
ก็แล้ว
กินแบบ
สิตำบักหุ่งพี่น้องเด้
ทำหน้า
ฟานเดี๋ยวเนาะบักหุ่งเฮิม
บ่เงินเดือนภาษีหัวงูผู้ที่เป็นเด้อ
ตำบักหุ่งเฮิมเนาะแล้วก็นี่น้อยหนึ่งเนาะสะดอง
ขายยาวหัว ขายคำใน 92 ล้านปลาย
สะดองอยู่เด็กจักหน่อยเนาะ <laughs>
2 บาท
นี่พี่น้องพี่
เออ ได้กำไรดีแท้
เติมซีนหมูเนาะ
ได้กำไร
ซีนหมูซื้ออยู่ในห้างนี่โลหนึ่งโลหนึ่ง90
ได้กำไรหลายได้กำไร11 ล้าน
บาทพี่น้องคือถือ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย11 ล้านจะยังหู
นี่ก็มีกระปุ่นน้ำ
จักเทื่อนี่มึงซื้อหา
ขั้นขอยไปขายตอนมือนั่นนั่นแขวงเลย17
แม่แม่
มีกระปุ่นมีผักมีหยังไงเนาะ
ล้านปลายแม่นบ่เออหากแต่ว่าโพเพิ่นว่า
แล้วก็มีอันนั้น
บ่ทันได้อันนี้ขายก่อนเพิ่นก็ว่ามันได้ป้านี่ไปใส่มาใส่กะหยาแล้วผมบ่ได้พูด
มีปลาพี่น้องดิ ดาละเม้นสิเม้นใหม่เด้นี่ น้ำตาลสิใหม่เด้อเอามาคนเนี่ย
แม่นที่ขายไปขายโดดก็ว่า เออโอ้
นี่ปลา
สิได้เข้าไปตอนนี้
ปลาก็เฮ็ดสิเผาเนาะปลาเนาะ
17 ล้าน เออ ให้ได้11 ล้าน
คนมันสิใหม่ได้
แต่ช่างมันก็ถือว่ายังได้ เออก็ยังใครอยู่ว่าเฮาได้เอื้อยเฮา
จะเอากินไร
ไอ้
บ่ได้
อยู่บ่
นี่ก็แฮงว่าค่ะ
บ่น้อยหนึ่งน้อยหนึ่งกินน้อยหนึ่งลูก
โอ้ยไฟไม่มอนะ
อันนี้มันสิใหม่ล่ะ
บ่หนาสิใหม่อยู่ไสเนาะ
ให้กูกินน้อยหนึ่งจะใจ
มันคือสิเป็นใหม่ปะเมีย
มันแม่นคิวอีหยัง
บ่ไหมนะ
มันคิ้วไฟคิ้วทานนะ
บ่ตู้เย็นเจ้านี่บ่จักเออตู้
บ่เกี่ยวคิ้วทาน
บ่คิ้ว
เตาทานนี่แหละ คิ้วทานคิ้วทาน
บ่ อ่ะโอ้บ่ได้อันนี้เนาะเดี๋ยว
ข้าวที่ 200 บ่ เอาไปแล้ว เออ
อันนี้ปีนึงว่าจะว่า
ปีหนึงว่าจะว่าจังว่าป้าว่าก็อีดำอยู่
โอ้ยจังได๋ก็ได้คืนดอกเนาะ
ดำเอ้ ยพี่อายว่าปีหนึ่ง
นี่ก็พักพี่น้อง
นั่นแหละคือมาคนหัวดีหมุนจังซั่นหั่นแหละ
ปีหนึ่งสองปีก็เหลือเฟือแล้วคนหัวดี
เพราะว่า
เออเจ้า
จะไล่เสลียมื้อนี้จะมีเงินมีคำไว้แม่นไผล่ะ
บรรยากาศเนาะ
ข้ามพวกเก่ามันบ่ได้หมุนให้จ้ะ
แม่น
แม่
นี่แต่ก็
ที่สามมันบ้ามีผ้าเอาไปใช้ได้เลยเดียว
แต่ว่าจะหมุนแต่ว่าเงินคำขึ้นจะไปขายได้กำไรเดียวเท่านั้น
เดี๋ยวว่าเฮาบ่ได้ออกงานเด้
จะมาลงทุนจะได้หลายกว่าขาย
ขัวหมูแหละเนาะ ขัวหมูแล้วก็เฮาก็สิมาอัน
ปลายซอย
แจ่วเนาะแจ่วก็ได้เอาแล้วนี่
ซอยตะ ซอยได้ไหนปลายซอยให้มากหวานก็ตือมาเองแก้วหั่น
แล้วก็ซอย ซอยมะเขือเทศใส่แตงหนาเนาะแตงหนาให้สวย
แตงหนาให้เนื้อหรือแตงหนาให้คนตัก
<laughs> แต่ไก่ก็ได้แล้วมันสิทอดเนาะจักหน่อยสิตำบักหุ่ง
มักแม่ไก่มักแม่ มักแต่รสดีกับซอสหอยก็ได้
อืมแม่น
พอออกมาไปใส่ได้
ป้ามาใส่ที่ไหนสิสาวเด้อมื้อนี้หุ่นน่ะ
ใส่ปะใส่เลยรสดีขึ้นมา
รสดีดี ซอสหอยไว้ป่าจะมาให้
เออ ໝັກໄກ່ເນາະ ທອດ ດາຕວງ
ເອົາໂລດ ເພາະ
ເພາະວ່າມັນຕອນໃຫຍ່. ຊອດຫອຍໃສ່
ເບິ່ງ ຊິເປີດໃຫ້.
ຊອດຫອຍພີ່ນ້ອງ ໃສ່
ແມ່ນແດ່ນະ ຊອດຫອຍແດ່ນະ.
ນີ້ ພໍບໍ່? ພໍບໍ່? ເນາະ ພໍເນາະ.
ໃສ່ແຕ່ຊອດຫອຍກັບລົດດີ
ພໍແລ້ວລະ
ນີ້ ເອີ ພໍ.
ຕ້ອງຖາມອັນເຊຟເພິ່ນໄດ໋ພີ່ນ້ອງເອີຍ <laughs> ຢ່າມັນຊິຜິດພາດທາງເຕັກນິກເນາະ.
ເຊຟກະທະດີ
ເຊຟກະທະ ເຊຟກະທະຫ້າງ ກະທະຮ້ອນ ກະທະຍ່າງ.
ບໍ່ໄດ້ ກູຢາກຫາຍແທນເຂົາເດ້.
ນີ້ເດ້ ຊີມກ່ອນພີ່ນ້ອງເດີ ຊີມ ຂົ້ວໝູເນາະ ແລ້ວກະແຈ່ວ ແຈ່ວນີ້ກະຊິແມ່ນອັນນັ້ນເນາະ ແຈ່ວບັກຂາມປຽກເນາະ ບໍ່ໄດ້ໃສ່ໝາກນາວເດີພີ່ນ້ອງ ເອົາບັກຂາມປຽກແທນເນາະ.
ໂຍນໃສ່ຕົວໜ້າໂລດ
ແລ້ວກະຖົ່ວເນາະ ຈະອອກປ່ຽວຫວານເນາະ.
ແມ່ນ ຫົວໜ້າເດ້ ຫົວໜ້າເດ້ນັ້ນ
ບໍ່ ດຽວນີ້ຜູ້ຊາຍກໍຫາຍເກັ່ງ
ຫົວໜ້າເດ້ຫັ້ນ.
ເຊຟປັອບ
ເອີ
ເຊຟອີຫຍັງເອີ
ໂຍນຖິ້ມຕົວໜ້າໂລດ ໄຂ່ບໍ່ສຸກເດັກກໍ
ມຶງກໍກິນໄດ້ຕິເບຍນັ້ນ.
ມີໝາກໄມ້ໝາກຕອກເນາະ ມີນ້ຳສົ້ມນ້ຳຫວານຄົບເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມາເດີ ມາແຊບໆນຳກັນເດີ ຢູ່ອັນຊ່ອງເມັກເນາະ. ພີ່ນ້ອງແມວໄປແຕ່ຫາກນີ້ ກໍໜໍ່ໄມ້ ນີ້ເສັດແລ້ວອາຫານເຮົາ. ໂອ້ ພີ່ມາເດີ ພີ່ນ້ອງ ແຊບໆນຳກັນ ແຊບໆນຳກັນເດີ ກັບບັນຍາກາດເນາະ ມື້ນີ້ເຢັນດີເນາະ ມີລົມມີຫຍັງ ແລ້ວກະອາກາດດີ ມີໝູເນາະ ມີພັນໝູເນາະ ພັນຂົ້ວໝູ ແລ້ວກະຕຳບັກຫຸ່ງເຫີມ ເຂົ້າປຸ້ນ ມີກະປູເນາະ ກະປູຫີນເດີນີ້ ທາງບ້ານບໍ່ພັນຈະເອີ້ນກະປູຫີນ ແຕ່ທາງນີ້ຈະເອີ້ນກະປູຫຍັງເນາະຮະ? ທາງຝັ່ງໄທເພິ່ນເອີ້ນກະປູຫຍັງ?
ກະປູເດັກ
ກະປູຫີນ ມາແຕ່ຝັ່ງລາວເດີພີ່ນ້ອງ. ແມ່ນບໍ່?
ປູຫີນເໝືອນກັນ.
ບໍ່ ບໍ່ແມ່ນບໍ່? ແມ່ນຫີນເນາະ. ນີ້ມີປາເຜົາ ແລ້ວກໍປາທອດເນາະ ແລ້ວກໍທອດໄກ່ເນາະ. ນີ້ ມາເດີ ແຊບໆນຳກັນເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີ. ບັນຍາກາດນີ້ ຫຼານຮັບໃບປະລິນຍາເນາະ.
ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ
ຍິນດີນຳຫຼານນຳ. ເອີ ຍັງຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ໄປຢູ່. ເອົາມາ ມາຖ່າຍແດ່
ມາ
ມາ
ເຮັດຈັ່ງໃດນີ້?
ນີ້ແຫຼະ ຈັບມືຊື່ຊີ້ແຫຼະ.
ເອີ ເອີ ບັດນີ້ນະ ລຸ້ນເຂົາ ເອີ
ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ໜຶ່ງ ສອງ.
ພວກໜ້າເພິ່ນມາແຕ່ລາວ ຢາກທັກທາຍຮ່ວມກັບຫຼານ.
ຍິນດີດ້ວຍເດ້ ບໍ່ມີ
ຈ້າ ໂອ້ຍ ບໍ່ເປັນຫຍັງຄ່ະ ຂອບຄຸນຫຼາຍໆ
ຄ່ະ.
ຮະ? ທີ່ແລ້ວໄດ້ຕິບໍ່? ແມ່ເພິ່ນແລ້ວໄດ້ຕິ ແມ່ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ຖ່າຍບໍ່?
ถ่ายเยอะจัง
เพื่อนั่นเด้ เพื่อเลือก เพื่อเลืອກ.
ໄດ້ແລ້ວບໍ່?
ນີ້ພີ່ນ້ອງ ມາຖ່າຍຢູ່ໝ່ອງຂອງກິນນຳເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ກັບບັນຍາກາດເນາະ. ບໍ່ໄດ້ ຫຼານກໍຖ່າຍ ເຂົາກໍຖ່າຍໃນນີ້ເດີ. ຮະ? ໂອ້ ນີ້ບໍ່?
ໃຊ່ ໃບປະລິນຍາ.
ໃບປະລິນຍານີ້ນີ້.
ໂອ້ ນີ້ບໍ່?
ເອີ
ที่ไปรับ ที่ไปรับมาคือไป
ເດ້
นั่นแหละ
ນີ້ໃບປະລິນຍາຫຼານນີ້. ໂອ້ຍ ດີໃຈພູມໃຈນຳຫຼານພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເອີ ຈັບເລີຍລະ.
ໃບປະລິນຍາ.
ຖ່າຍຮູບແດ່ບາດໜຶ່ງ.
ວິດີໂອໄດ້ນີ້.
ໂອ້ຍ ພີ່ປ້ອງອະ.
ເອີ ປ້ອງຖ່າຍ ຖ່າຍ.
ນີ້ນ້ອງສາວກໍໄດ້ຮັບໃບປະລິນຍາອີກພີ່ນ້ອງ.
ປະລິນຍາ ປະລິນຍາຕີຜົວ.
ໄດ້ຮັບປະລິນຍາອີກເນາະ.
ເອີຍ ຕອດຄືເວີຍ ຕອດ. ມັນຊິບໍ່ໄດ້ໄປເຂົ້າໂຮງຮຽນໃໝ່ຄື
ໄດ້ຮັບໃບປະລິນຍາອີກເນາະ.
ແມ່
ເດ້
ເອີ ຖ່າຍມາດູ ມາ ມາ.
ເອີ ຖ່າຍແນວຕັ້ງກ່ອນ. ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ປ່ຽນເປັນແນວນອນ ສອງ ສາມ.
ລືມຍົກໂປ້ຕອນຖ່າຍກັບຫຼານ.
ມາຕິນະ.
ເອົ້າ ບັນຍາກາດເນາະ ບັນຍາກາດອົບອຸ່ນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຮັບປະລິນຍາຫຼານເນາະ.
ພີ່ປ້ອງ ຕຸກໃສ່ແມ່
ບໍ່ ບໍ່.
ໂອເຄ. ໂອ້ຍ ມາ ຕຸກໄປໃສ່ ເຂົາກໍວ່າເດັກນ້ອຍເກີດໃໝ່.
ນີ້ພີ່ນ້ອງ ໃບອັນປະລິນຍາຫຼານເນາະ. ດີໃຈພູມໃຈນຳຫຼານເນາະ ດີໃຈ ຍິນດີນຳຫຼານຫຼາຍ
ໆ. ດີໃຈນຳເດີ.
ເອີ ຖ່າຍວິດີໂອກໍໄດ້. ນີ້ຜູກແຂນຫຼານເນາະ ຜູກແຂນຫຼານ.
ເອີຍ ໜ້າດີໃຈນຳເດີລູກເອີຍ. ຕັ້ງໃຈຮຽນຈົນຈົບ ໄດ້ໃບປະລິນຍາມາໃຫ້ພໍ່ໃຫ້ແມ່ພູມໃຈ. ໃຫຍ່ຂຶ້ນສູງຂຶ້ນເດີລູກເດີ ໄດ້ເຮັດວຽກເຮັດງານເບິ່ງພໍ່ເບິ່ງແມ່ເດ້ ເບິ່ງໜ້າໝົດຜູ້ທຸກຄົນເດ້.
ແມ່ນແຕ່ວ່າໜ້າຊິມາເປັນ ໜ້າວ່າບໍ່ເປັນເດີ.
ຜູ້ໜ້າວ່າບໍ່ເປັນເພິ່ນ ໂອ້ ແຮງຄັກພຸ້ນ.
ແຕ່ນັ້ນມັນຄືໃຫ້ໃບຫຼາຍແທ້
ໃບໃຫຍ່ ອັນນີ້ວ່າແດກລຽນ 10 ມາ พูด มันคลำ.
ໂອ້ຍ ເຈ້ສາຍາເນາະ ຂາຍເດ້ງວດໜຶ່ງຈັກເທົ່າໃດ.
ເປັນເສົາຫຼັກໃຫ້ພໍ່ໃຫ້ແມ່ໃຫ້ນ້ອງເດີລູກເດີ
ໃຫ້ນ້ອງໃຫ້ນຸ່ງໝົດທຸກຄົນ.
ເພິ່ງພາອາໄສ ພໍ່ແມ່ເພິ່ງພາອາໄສໄດ້.
ອາຫຼາມາມັດ ມາຈັບໃຫ້ເອື້ອຍເດີ พูດເນາະຫຼານ.
ຈັບໄດ້ບໍ່ນະເຮີ້ຍ?
ຍັງ ໄປເຖາະແມ່.
ໄປເຖາະແມ່ ໄປເຖາະແມ່.
ນີ້ ນີ້ ໃຫ້ເຫັນນຳແດ່ນີ້ ເຫັນອາຫານການກິນນີ້ນຳແດ່.
ໜ້າດີໃຈນຳເດີ ຮັບປະລິນຍາ ປະສົບຜົນສຳເລັດໄປອີກຂັ້ນໜຶ່ງເນາະ. ຍິນດີນຳຫຼານຫຼາຍ
ໆ. ຍັງລໍແຕ່ເຮັດລາຊະການຕິບັດນີ້.
ໃສ່ເສື້ອມັນ
ປະລິນຍາຢູ່ກໍໄຜ່ເດ້ນີ້.
ດີໃຈນຳຫຼາຍໆ.
ຮັບປະລິນຍາກໍໄຜ່. ດຽວ ດຽວ ດຽວຝາກສອດອອກໄປຊື້ໜ້າຢາງ. ໂອ້ຍ
ໂອ້ຍ ນີ້ກໍ
ບ້າຕິ ພໍເດີພີ່ປ້ອງ.
ດີໃຈນຳຫຼານພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຕັ້ງໃຈວ່າຫຼານຊິລ້ຽງຢູ່ແລ້ວ.
ບໍ່ ພຸ້ນ ຂອງກິນບັກຫຼາຍ.
ດີໃຈນຳຫຼານພີ່ນ້ອງເອີຍ ຮັບປະລິນຍາເລີຍເນາະ.
ຕ້ອງເຮັດແນວນັ້ນຈ້າ.
ມາ ມາ ເຮົາບັດນີ້
ດຽວມາ ເອົາມາຫາໝ່ອງຊິຕັ້ງກໍບໍ່ມີລູກກິນນີ້ດາ.
ມາ ໜູມາກິນນຳກັນ ໄປ ໄປ ມານັ່ງກັນ.
ມາ ມາ ມາເດີ.
ເດີ ມາອັນນັ້ນເນາະ ມາຍິນດີນຳຫຼານເນາະພີ່ນ້ອງ. ມາແຊບໆນຳກັນເດີ ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ
ສົ່ງໝົດແຕ່ລະອັນລະອັນ ດຽວສົ່ງໝົດ ໃຫ້ນາງໄປຕັດເອງ.
ມາເດີ ແຊບໆ ແຊບໆ.
ກິນໄດ້ກໍ
ເອີ ກິນ ກິນ
ກິນໄດ້ກໍກິນ ກິນບໍ່ໄດ້ກໍກິນ.
ໃສ່ແລ້ວດາສັນ
ຈະໄປໃສ ຈະໄປໃສ?
ເອົາໄປພຸ້ນຕິຕົວໜຶ່ງ.
ເອົາໄປດີໆ
ໄປບໍ່?
ໄປແລ້ວ.
ຈະໄປພຸ້ນບໍ່? ໄປກິນນຳພີ່ປ້ອງບໍ່?
ໄປແມ່ລູກ ໄປກິນນຳເອື້ອຍກ່ອນ ເຮົາກໍໄດ້.
ທອດໄກ່ພີ່ນ້ອງ.
ໄປເດີ ໄປ ໄປ ເດີ ຊາມາກິນນຳໄປ.
ໄປເດ້ ໄປອະນຸສາໄປເດ້.
ມາເດີ ມາເດີ ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີ ແຊບໆນຳກັນ.
ອັນມາເຢັນມາຕີໄດ້ເບຍເຮີ້ຍ. ມັນໄດ້ບັງກູເນາະ ບໍ່ໃຫ້ກູເຫັນນຳ.
ນະ ແນ່ ໂຕນີ້ຄືເອົາມາຫຼາຍແທ້ລະ. ໂອ້ ຄົນລະຖ້ວຍບໍ່?
ນັ່ງກິນນຳກັນ.
ແນ່ ລຸງລາວຊິນັ່ງພຸ້ນບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ນັ່ງຕຽງບໍ່?
ເອົາປາຕົວໃໝ່ໄປໃຫ້ລູກ.
ມາເດີ.
ເອົາປາຕົວໃໝ່ໄປໃຫ້ລູກ.
ເອົາໄປ.
ບໍ່ ພີ່ປ້ອງ ເອົາປາເກົ່າມາພີ້ ເອົາຕົວໃໝ່ໄປໃຫ້ປ້າແດ່. ເອີ ອັນນີ້ ອັນນີ້ ຈານຕົວກິນ ດຽວເອົາມາພີ້ ມາໜ້າພີ້. ເອີ ເອົາຕົວໃໝ່ນີ້ໄປ.
ມາເດີພີ່ນ້ອງ ແຊບໆນຳກັນ.
ແຊບແຕ່ມຶງຫັ້ນລະ.
ລົງຄລິບເລີຍນີ້.
ແນ່ ມຶງກິນອາຫານເດີ ມາພີ້ດຶກພີ້ດຳ ແລ້ວກໍດອກ
ກິນ ກິນ ນີ້ໆ ເອີ ກິນແຕ່ໃບ ເອີ ກິນແຕ່ຍອດມັນເດີ ອັນນີ້ໄວ້ຫາເດີ. ໂອ້ ດຽວມາປູກ.
ຮ້ານຜູ້ຂາຍກໍມີຖົງລະ 20 ບາດ.
ແມ່ນບໍ່? ເອີ ຖົງລະ 20 ເອົາມາເໜັບ.
ເນີ້ຍ ໃຫ້ເຖິງຕຳບັກຫຸ່ງນີ້.
ບໍ່ ເອົາໄວ້ນັ້ນແຫຼະ ປ້າບໍ່ກິນຕຳບັກຫຸ່ງ ກິນແລ້ວມັນປວດ.
ບໍ່
ໄວ້ຢູ່ຫັ້ນໂລດສູ.
ຢື້ເອົາເດີ ຢື້ເອົາ ຢື້ເອົາ.
ປ້າເອີຍ ລູກຄ້າຈະມາໜ້າບ້ານພຸ້ນປ້າ.
ອີ່ມໝາກໄມ້ເບິດແລ້ວນະ.
ມາເດີພີ່ນ້ອງ ມາກິນນຳກັນເດີ.
ກ້ອງມັນບໍ່ເຫັນອັນນີ້.
ມີ AI ຢູ່ບໍ່ກ້ອງ? ກ້ອງແຕ່ງມີຢູ່ບໍ່? ກ້ອງດາ
ມັນບໍ່ໄດ້ເດ້. ມີຢູ່ດອກ ມັນຫາກໄປແຕ່ລົງອັນນັ້ນຕິ.
ວ່າແລ້ວເນາະ ກິນມັນເປັນທຳມະຊາດເນາະ.
ແຊບ
ແຊບຢູ່ບໍ່ແຈ່ວ?
ເອົາບໍ່ຖ້ວຍຫ້ອງ?
ກູຊິເຮັດນັ້ນ
ຖ້ວຍຫ້ອງ.
ເອົາແລ້ວ ຈຳ
ມັນຈະພັນເດ້.
ເຫັນອັນນີ້ເຮັດຫຍັງຂອງເຈົ້າກໍ
ຂໍອະນຸຍາດກິນກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຂອບຄຸນຫຼາຍໆທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງມາຊົມ ມາໃຫ້ກຳລັງໃຈເດີ.
ນ້ຳໂຄກຫັ້ນລູກເອີຍ.
ທ່ຽວຕະຫຼາດນັດ.
50 บาทเลยนะคะ
โอ้ย ໄປກັນເດີ.
ແບບລົດເຈົ້ານັ້ນເດີ.
ມັນດູດນິ້ວໄດ້ສອງນິ້ວ ມັນບໍ່ດູດນິ້ວໂປ້.
ໂອ້ຍ
ຫວານໆ ຄັບ ສາມໜ່ວຍ 20 ບາດເດີຈ້າ. ຫວານເລີຍຄັບ ສາມໜ່ວຍ 20 ຄັບ ສາມໜ່ວຍ 20.
ແມ່ນ.
ແຕ່ວ່າຄຸ້ນໆນະ.